สวัสดีครับผม ตอนนี้แอดก็มาอยู่ วัดปูหนองหลักเนาะครับท่านผู้ชมที่มาตามเลขปูหนองหลักเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขปูเข้าหาศูนย์เข้าตัวตรงเลยเนาะครับเนาะ เลขหาศูนย์นี่ปูก็ให้บนมันก็เข้าเนาะครับเนาะ ปูพอตัดให้สองตัวเนาะครับปูก็ให้สามตัวมากก็ให้หนึ่ง หาศูนย์เนาะครับเนาะมันก็เข้าหาศูนย์ตรงๆเลยเข้าบนตรงๆเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชม ไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใช้เนาะครับเนาะ งวดวันที่หนึ่ง กันยาเนาะครับท่านผู้ชม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมน้ำกันเนาะครับเนาะ อยู่ครับ เอากระดาษมา ต้องห้องไว้น้ำครับกระสามันซึม
ซึมเลยกระดาษบางๆ
ครับกระดาษบาง
อ่า <coughs> เลขคำนวณ เหมือนเดิม
แต่ว่า แต่ว่างวดมันหนึ่งกับเขาเนาะครับเนาะ
อืม
เขาหาศูนย์
อืม นี่คำนวณสูตรเก่าแล้วถูก
ครับ
ถูกผิดก็
แต่แต่ว่าอาจารย์นั้นว่าได้ตัดให้เนาะ
อืมตัด
บ่ได้ตัดให้ไปตัดเอา
เออ
เพราะว่าก็เขาก็เขาหาศูนย์ตรงๆเลยล่ะ
เออ อันนี้ก็สูตรเก่าอะนะ
อันนี้ก็ สูตรเก้าสูตรบนนั้นบ่ครับนี่เพราะว่าเลขมันขึ้นบนเลยครับ
อืม อืม วันนี้จะมีสูตรล่างมานำ
โอ้มันเนี่ยได้ล่าง
สูตรล่างลองสูตรใหม่
ได้สูตรล่างนำบ่ครับบ่ครับ
เออสูตรล่างใหม่ บน วันนี้บน ติดแปด
อืมติดแปดเลยครับ
ก็หก
เลขนี่ติดแปดกับหก
อืม เมื่อก่อนมัน แปดกับศูนย์ แต่สูตรนี้ยังบ่ค่อยรู้ถูกเลขวิ่งเนี่ยจะจับคู่ถูกบ่คั่น
เลขวิ่งนี่บ่หลุดแม่นบ่ครับ
อืม ตัวกันมันก็ ตัวกัน กันนี่กันเก่า แต่ว่าเน้นเน้นตัวนี้นะเนี่ยความ
แต่ว่าตัวเน้นนะครับโอนโอนเน้นแปดแม่นบ่ครับ
อืม เน้นเลขล่างก่อน เลขล่างนี่คิดว่ามันจะ เลขล่างที่เจ็ด
ว่าเลขล่างนี่คันวิ่งก็วิ่งเจ็ดเลยตัวครับนี่
อืมวิ่งเจ็ดเลขล่าง เลขล่างเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เลขบนก็ยังอยู่คือเก่าเลยตัวคิดไปไหนได้ตัวเก่า
อืม
เลขบน
บวกลบคูณหารกันได้ตัวเก่าเลยครับ
สองงวดงวดที่แล้วตัวนี้
อืม
เลขบนมันสองสูตร ต้องลดสูตรหนึ่งเข้าสูตรหนึ่ง
อันสูตรใดที่มันเข้าหาศูนย์มาหนึ่งครับ ตัวอันสองหาแปดนี่ครับ
สูตร
สูตรที่มันเข้างวดมาหนึ่งอัน ที่มันเข้าหาศูนย์
สูตรกำลัง กำลังจะเขียนตัวสุดท้าย ตัวนี้ นี่ตัวนี้สูตรเขาว่างั้น
โอ้สูตรเขามาหนึ่งอันตัวแถวล่างมาครับ
อ่าตัวนี้
โอ้ให้เน้นเน้นตัวนี้
ตัวรอง
อืม
สูตรตัวนี้ยัง ยังบ่ค่อยหลุดเลข หลัก แปดกับหก
อันนี้หลักหกนี่เป็นหลักร้อยตัวนี้ครับ
แต่มัน มาทางไหน
มันมานำกันบ่ครับนี่แปดกับหกนี่
บ่ค่อยมานำกันเด้
บ่ใครมานำกันเถอะ
อืม เมื่อก่อนได้แปดกับศูนย์เมื่อก่อนได้ห้ากับหกมันก็บ่มานำกัน
อืมโอ้บ่มานำกัน
อืม
โอ้มันสิมาแค่ตัวเดียว
มาแค่ตัวเดียว
เพราะว่าสามงวดมานี่มันเข้ามันสิมาแค่ตัวเดียว
ตัวเดียว ก็มาเป็นคู่
อืม โอ้ครับ โอ้มันสิบ่มานำกันเนาะครับเนาะ
อืม
เพราะว่าสามงวดที่มันเข้ามานี่บ่บ่มานำกัน
บ่ ยังบ่มานำกันจักเทื่อ แต่ก็บ่แน่อีกอะ <laughs> อิหยังก็เป็นไปได้คือกัน
ครับแม่นอยู่ครับ
<laughs>
มันออกได้คู่ตัวเนาะครับเนาะ
อืมได้ทุกตัว
อ่ะอันนี้สูตรงวดก้อนตัวซั่นนี่
อืมอืม
สูตรงวดต้นอันที่ว่าอันแปดกับศูนย์นั่นบ่ครับ
อืม
แปดกับศูนย์นี่
งวดก่อนแปดกับศูนย์
มันก็เข้าตัวนี้เนาะครับเนาะแต่เข้าหาศูนย์
อืม
โอ้คันมันอันอาจารย์เอาอันคันมันหนึ่งเป็นเจ็ดนี่เข้าสามตัวตรงๆเลยเนาะครับเนาะ
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งซะนี่ หนึ่งหาหนึ่งหาศูนย์ซะ อันคันมันเจ็ดคันมันเจ็ดเข้าสามตัวตรงๆเลย
เลขล่างก็เน้นตัวนี้แหละบ่ออกหลายปีก็ลองดู
โอ้เน้นเจ็ดเจ็ดเลยบ่ครับ
อ่า
แต่ว่าเลขล่างให้สองคู่หนึ่งบ่เข้านะครับเนาะ
อืมบ่เข้า สูตรนั้นบ่เข้าเป็นปีแล้ว
ศูนย์เก้าโอ้ศูนย์
สูตรสูตรนั้นบ่เข้าปีหนึ่งแล้ว <laughs> เลขล่างสูตรเลขล่าง
อืม ศูนย์เลขล่างบ่เข้าเป็นปีแล้ว
เออ
เอาอันนี้ขี้เข้าบ่ซั่นครับนี่
นี่สูตรใหม่
โอ้อันนี้เอาสูตรใหม่
งวดแรก
โอ้งวดแรกกันบ่ครับนี่
เออ
สูตรล่างนี่สูตรล่างนี่งวดแรก
เออ
บ่แน่เด้อครับเด้อบ่แน่เด้ออืม มันเป็นไปได้เด้
สูตรใหม่งวดแรก
โอ้วิ่งโอ้อันนี้งวดแรกเนาะ
เออ
ไปลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเบิ่ง
อืม
เออมักก็หาลอตเตอรี่ไว้บ่มักแล้วก็ แล้วไป
แม่นอยู่ครับ
<laughs> เออ
วิ่งก็วิ่งเจ็ดเนาะครับเนาะ
อืม
วิ่งเจ็ดแต่ว่าตัวเน้นให้เจ็ดเจ็ดเล่นบ่ครับ
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สั่น
เขียนวันที่นะ
เอาบนนี่ก็ให้ซ้ำเก่าตัวนี้ครับนี่บน
อืม
บน
มัน สองสูตรมันจะได้ทำนี้สูตรสูตรหนึ่งมันได้ตัวเดียว
อืม
สูตรหนึ่งมันจะได้ตัวเดียวตัวนี้
อืมครับ
ตัวนี้อีกสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งสูตรหนึ่งจะได้สองตัว
อ่ะ อันนี้ตัวล่างนี่สูตรที่มันเข่าหนึ่งเนาะครับเนาะ
อืม
ที่มันเข่าอันห้าศูนย์เนาะ
อืม สูตรนี้มันก็เคยเข้า
อืมครับ สองห้าแปดหกสี่เก้า สามเอ้ยหกสามเก้า
อืม
อันนี้ให้ตัวเน้นเนาะครับเนาะ
อืม
ตัวเน้น เลขติดมีแปดกับหก
อืม
แต่ว่าทุกงวดมันก็มาแค่แต่ตัวนี้บ่แม่นหรอครับ
อืม
มันสิมาแต่ตัวสุดท้ายไหมครับ ตัวสุดท้ายนี่ไหมแม่นบ่ครับ
อืมอืม
เห็นในแม่งวดมื้อนึงก็ยังมาแปดกับศูนย์ก็ยังมาศูนย์เลขติดนี่
อืม
แต่ว่าเลขติดบ่พลาดจักงวดเด้เนาะครับนี่เนาะ
ยังบ่หลุดได้เลขติด
เออเออเลขติดยังบ่หลุดจักงวดเลย แต่ว่าคันมักตัวใดก็หาใส่ได้เนาะครับเนาะ
หาใช้ได้ ถ้าเผื่อจับคู่บ่ถูก
อืม แต่หันว่ามันบ่มานำกันนี่เนาะครับตั้งแต่สามงวดมานี่
บ่
อันสามงวดมานี่บ่มานำกันนี่เลขสองตัวนี่เลขติดนี่
ยังบ่มานำกัน
ครับสิมาแค่ตัวเดียว ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะมักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะครับอาจารย์
ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ไว้ลุ้น
อืม อืม แม่นอยู่ครับหาลอตเตอรี่ไว้
อืม
เลขหน้าเลขท้ายก็ได้ลุ้นหลาย
อืม
แต่ว่าแต่ว่าที่ หกหกนี่คือถือยากเนาะครับเนาะพวกนี้ <laughs> เลขหน้าไหมหกสามโตไหม
อ่า โอ้
หกสามโต มันก็ออกคักโพดเนาะครับเนาะ นี่ไหมนี่เด้ครับ
เลข
หก
เลขรางวัลเลขรางวัลที่สามอย่างศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เลขสองตัวน่ะ
เลขสองตัวเด้อครับ แล้วคนที่สาม
เออ อ่าศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์เลขรางวัลที่สาม
อืม อืม นี่ไหมหกตั้งสามตัว ท่านผู้ชมเพิ่นได้พิจารณาเบิ่ง
นี่นะเบิ่ง
เป็นแนวทาง มักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้ ท่านผู้ชมรวยๆเฮงนะครับเด้องวดวันที่หนึ่ง
กันยา
วันที่หนึ่งกันยาเนาะครับเนาะ ยังบ่ได้ลงวันที่อยู่เนาะครับเนาะ นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูหนองหลักเนาะครับเนาะ เลขติดปูมีแปดกับหกเนาะครับเนาะแปดกับหก แล้วก็มีสอง ห้าแปดหกสี่เก้า สาม หก สามเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างปูก็ให้วิ่งเจ็ด ตัวเน้นปูก็ให้เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างเนาะอันนี้สูตรใหม่เนาะครับท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่งนะ มากระตามบ่มากระพานเนาะครับเนาะ อันนี้ตัวหกสามเก้านี่ตัวที่มันเข้าอันห้าศูนย์งวดมื้อหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับตัวนี้ละ หกสามเก้าเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมรวยๆเฮงนะครับเด้องวดวันที่ งวดวันที่หนึ่ง กันยาเนาะครับเนาะ โชคหมานสุผู้สุคนนะครับเด้อรวยๆเฮงนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับ